เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ขับ Yaris ATIV ได้แบบนี้ค่ะ ผ่อนค่างวดเพียง ห้าพัน ตลอดอายุสัญญา พอออกรถวันนี้ให้ผ่อนอีกทีเมษายนเลยค่ะ กับคันนี้ ATIV ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เดิมๆ ทั้งคันเดิมทุกจุดเลยนะคะ เดิมแม็กเดิมนะคะ และด้านท้ายนะคะ น้องจะมีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุด น้องเป็นทรงเก๋ง สี่ ประตูนะคะ เดี๋ยวพี่มนต์จะพาไปชมด้านในของตัวรถนะคะ ว่าน้องมีออปชั่นอะไรบ้างที่น่าใช้นะคะ ข้างในตัวน้องนะคะจะมีพวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ เบาะผ้านะคะ คันนี้ไมล์เพียง สามหมื่น โลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่มนต์จะพาไปชมความเดิมอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่หน้าห้องเครื่องว่าเดิมจริงไหมนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าห้องเครื่องน้องใหม่แบบนี้นะคะน็อตไม่ขยับแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่ารถของเรานะคะ คุณภาพทุกจุดทุกคันจริงๆค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าจองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีเมษายนเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับพนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นนิดๆนะคะ สนใจเป็นเจ้าของโทรศัพท์ถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก แอดไลน์เพิ่มเพื่อนพี่มนต์มาได้เลยค่ะ